เรามาค้นพบคำตอบของชีวิตเพื่อความสุขและความสำเร็จไปกับสาวน้อยท่องโลกพอดแคสต์เพื่อส่งมอบแง่คิดดีๆในการสร้างความสุขและความสำเร็จในชีวิตค่ะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังที่รักทุกท่าน ท่านกำลังอยู่กับรายการ สาวน้อยท่องโลกนะคะพอดแคสต์ที่จะมาร่วมกันค้นพบคำตอบของชีวิตเพื่อความสุขความสำเร็จค้นพบตัวตนของเราที่แท้จริงทั้งโลกภายในและก็ภายนอกของเรากันค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยดิฉันเองชอบมากค่ะนะมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพก็เลยอยากจะชวนคุณผู้ฟังนะคะได้มารับทราบข้อมูลอันนึงที่น่าจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ฟังค่ะจากหนังสือชื่อว่าแค่วันละ1นาทีก็เปลี่ยนสายตาที่แย่ให้กับเป็นสายตาที่เยี่ยมค่ะโดยที่ไม่ต้องหาหมอไม่ต้องง้อแว่นแค่ใช้มือของเราก็พอค่ะผู้เขียนหนังสือเล่มนี้เป็นคนญี่ปุ่นอีกแล้วค่ะที่ดิฉันชอบนะคะก็คือคุณโคโนะเซชินะคะมาทำความรู้จักกับผู้เขียน กันนิดนึงค่ะดิฉันก็อยากจะยกย่องผู้เขียนนะคะคุณโคโนะเซชินี่ค่ะเกิดในปี 1953 ค่ะที่อำเภอโมโตโยชิจังหวัดมิยากิที่ประเทศญี่ปุ่นค่ะพ่อเป็นทหารแล้วก็แม่เป็นครูโรงเรียนค่ะพ่อของเขานี่เป็นคนดีมากๆนะคะเห็นใครเดือดร้อนก็ชอบยื่นมือเข้าไปช่วยค่ะจนเผลอไปค้ำประกันเงินกู้จน ให้คนรู้จักจนต้องสูญเสียทรัพย์สมบัติทั้งหมดไปรวมถึงโรงงานไม้แปรรูปของตัวเองค่ะ แล้วก็ไม่สามารถที่จะหาเงินมาจุนเจือครอบครัวแล้วก็นิสัย ก็เปลี่ยนไปเพราะความทุกข์ก็คือกินเหล้าค่ะนะคะแต่ว่าพ่อของเขาก็ยังเป็นที่รักของคนรอบข้างค่ะเขาเห็นได้จากตอนที่พ่อของเขาเสียชีวิตเนี่ยก็มีคนมาร่วมงานศพอย่างล้นหลามค่ะ โคโนะก็เลยได้เห็นวิธีการใช้ชีวิตของพ่อก็เลยเลือกทางเดินที่จะเป็นประโยชน์กับผู้อื่นค่ะ แล้วก็อยากจะเก่งกว่าพ่อในทุกๆด้านดังนั้นนะคะเขาก็อุตสาหะค่ะเขาได้เป็นที่หนึ่งในสมัยมัธยมปลายเขาเรียนได้เป็นที่หนึ่งของจังหวัดมิยากิค่ะ แล้วก็นะคะ เขาได้ทุ่มเทในเรื่องของการเล่าเรียนด้วยความที่ตอนที่เขาขึ้นม.2 นะคะป่วยเป็นไส้เลื่อนค่ะเพราะว่าซ้อมกีฬาหนักเกินไปก็เลยไม่ได้เล่นเลิกเล่นยูโดทั้งน้ำตาค่ะด้วยเหตุเนี้ยก็เลยมาทุ่มเทให้กับการเรียนแทนจนสามารถเข้าเรียนในคณะนิติศาสตร์ของมหาวิทยาลัยชูโอได้ดังนั้นระหว่างที่เรียนเขาก็ค้นคว้า หาความสามารถต่างๆของตัวเองนะคะโดยที่ ผู้เขียนนะคะชื่นชอบการอ่านวรรณกรรมต่างประเทศค่ะและบางครั้งก็ใฝ่ฝันที่อยากจะเป็นนักแสดงละครเวทีหรือไม่ก็นักการเมืองค่ะแต่ว่าหลังเรียนจบนะคะแผนการเรียนต่อต่างประเทศด้านละครเวทีเนี่ยที่เคยวางไว้ก็ถูกยกเลิกค่ะ มันทำให้เขาได้ไปร่ำเรียนด้านไอโซโทปค่ะที่มหาวิทยาลัยแพทย์ GK ค่ะ ในระหว่างที่ต้องนำเสนอการตรวจเลือดด้วยสารไอโซโทปกัมมันตรังสีนะคะ ซึ่งทางมหาวิทยาลัยเนี่ยทำเป็นที่แรกของญี่ปุ่นกับแพทย์สาขาต่างๆเนี่ยทำให้เขาได้รู้จักมักคุ้นกับแพทย์เหล่านั้นไปด้วยค่ะ ทำให้เขาตระหนักได้ว่า เวชศาสตร์การป้องกันเป็นสาขาที่สำคัญที่สุดที่จะสามารถช่วยเหลือผู้คนได้ค่ะ ด้วยเหตุนี้ก็เลยตัดสินใจที่จะคิดค้นวิธีรักษาโดยไม่ต้องใช้ยาค่ะ แล้วก็เลือกอุทิศตนทำงานด้านนี้ไปตลอดชีวิตค่ะ หลังจากนั้นเขาก็ได้รู้จักกับแพทย์แผนจีนค่ะ แล้วก็เดินทางไปประเทศจีนเพื่อฝึกอบรมค่ะ แล้วปัจจุบันเขาก็ได้เป็นผู้อำนวยการศูนย์รักษาตาแล้วก็หูนะคะ ของนิฮอนรีเวิร์ดค่ะ เป็นผู้อำนวยการสถานเสริมความงามด้านดวงตาแล้วก็ใบหู แล้วก็เป็นผู้อำนวยการสถาบันสอนเสริมความงามด้านดวงตาแล้วก็ใบหูด้วยค่ะ ซึ่งในหนังสือเล่มนี้นะคะ เขาก็พูดถึงว่าคนญี่ปุ่นเนี่ยมีสายตาที่แย่ที่สุดในโลก ดิฉันว่าคนไทยก็เป็นเช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งเขาบอกว่าสายตาสั้นเนี่ยไม่ได้ถ่ายทอดทางพันธุกรรมนะคะ แล้วในปัจจุบันเนี่ยค่ะ คนในวัย 20-40 เนี่ยก็เป็นต้อหินกันมากขึ้นด้วย และมีโรคหนึ่งที่เป็นโรคที่น่ากลัวก็คือโรคตาแห้งนะ คุณผู้ฟังเคยได้ยินเนาะ จริงๆแล้วนะคะ โรคตาแห้งก็เป็นอีกโรคหนึ่งที่น่ากลัวในปัจจุบัน เพราะว่า คนในยุคปัจจุบันเนี่ยใช้สายตากันเยอะ แล้วส่วนใหญ่แล้วนะคะ คนสาวออฟฟิศเนี่ยค่ะ ก็มักจะมีอาการวุ้นในตาเสื่อมค่ะ เพราะด้วยเหตุที่ใช้สายตาเยอะนั่นเองนะคะ แล้วก็กลไกง่ายๆที่จะช่วยให้เราเข้าใจว่าสายตาสั้น แล้วก็สายตาผู้สูงอายุ แล้วก็ต้อกระจกนั้นมีความแตกต่างกันยังไงในหนังสือเล่มนี้ค่ะ ซึ่งจริงๆนะคะ ในสายตาผู้สูงอายุเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับอายุเลยค่ะ มันเกี่ยวกับในเรื่องของสายตาเนี่ยขาดสารอาหารมากกว่าค่ะ สารอาหารในดวงตาก็เกี่ยวกับเรื่องของระบบไหลเวียนเลือดดีนั่นเองนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยค่ะ ถ้าระบบไหลเวียนเลือดในร่างกายไม่ดีเกี่ยวข้องกับหนังสือที่ดิฉันเคยได้มารีวิวให้คุณผู้ฟังในเล่มที่แล้วค่ะ ว่าทุกสิ่งเริ่มต้นจากระบบการไหลเวียนเลือดนะคะ ทุกสิ่งดีขึ้นได้ด้วยระบบไหลเวียนเลือด ซึ่งหนังสือเล่มนี้ก็พูดเช่นเดียวกันค่ะนะคะ จริงๆแล้วเมื่อสายตาได้รับออกซิเจน มากเพียงพอเนี่ยสายตาก็จะดีค่ะ แต่หากเราได้รับออกซิเจนไม่เพียงพอค่ะ มันก็จะทำให้ดวงตาเนี่ยเสื่อมสภาพ ดังนั้นการไหลเวียนเลือดของเราที่แย่ลงเนี่ยโรคทั้งหลายก็จะรุมเร้ารวมทั้งโรคในดวงตาด้วยนะคะ แล้วก็จุดเริ่มต้นนะคะที่จะมารักษาก็แค่นะคะเราดูแลนะคะเกี่ยวกับอาหารนะคะการออกกำลังกายหรือว่าไม่ใช่แค่ตาเท่านั้นนะคะ จริงๆเนี่ยมันก็จะช่วยให้ทั้งร่างกายเนี่ยมีสุขภาพที่ดีได้ แล้วก็ความเครียดเนี่ยค่ะก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ดวงตาเสื่อมสภาพค่ะ ซึ่งร่างกายของเราสามารถฟื้นฟูตัวเองได้นะคะโดยที่ระวังในการกินยาค่ะอย่ากินยามากเกินไปนะคะแล้วก็นะคะจริงๆอะค่ะการฟื้นฟูดวงตาทำให้สายตาดีขึ้นได้ในหนังสือเล่มนี้เราใช้เวลาแค่1นาทีเขามี7เทคนิคซึ่งดิฉันก็นำมาฝากคุณผู้ฟังในวันนี้ค่ะสำหรับเทคนิคที่1ค่ะนะคะก็คือการเคาะบริเวณรอบดวงตาค่ะคุณผู้ฟังง่ายๆเลยค่ะคุณผู้ฟังแค่นะคะ เราใช้วิธีนี้ค่ะเอานิ้ว3นิ้วค่ะคุณผู้ฟังนะคะนิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วนางค่ะเคาะบริเวณจากหัวตาไปปลายหางตาค่ะนะคะเคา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 ะค่ะเคาะเคาะเคาะนับ5ครั้งค่ะ5ครั้งนะคะและหลังจากนั้นก็เคาะ ใต้ตาลงมาประมาณ1เซนค่ะนะคะจากหัวตาไปหางตาเช่นเดียวกัน5ครั้งค่ะทำแบบนี้ค่ะนะคะอันนี้เรียกว่าเทคนิคนะคะการเคาะนะคะจาก หัวคิ้วไปหางคิ้วนะคะแล้วก็เคาะจากใต้ดวงตานะคะจากหัวตาไปยังหางตาและหลังจากนั้นนะคะเคาะจากขมับไปยังกึ่งกลางกระหม่อมค่ะนะคะนับ1 2 3 4 5เคาะไปนะคะ5ครั้ง นะคะอันนี้เทคนิคการเคาะเนี่ยง่ายค่ะดิฉันคิดว่าใช้เวลาไม่ถึง1นาทีนะคะคุณผู้ฟังลองดูนะคะ อันนี้คือเทคนิคแรกคือเทคนิคการเคาะค่ะนอกจากนี้นะคะ ผู้เขียนแนะนำให้เรานะคะที่จะช่วยให้เลือดไหลเวียนดีโดยการสับแขนสับขาค่ะแล้วก็การบีบเล็บค่ะนะคะก็คือนะคะ ใช้วิธีการสับแขนค่ะสับจาก บริเวณนะคะจากข้อมือค่ะจนถึงข้อศอกค่ะ สับไปอย่างเงี้ยค่ะไปกับ10รอบค่ะคุณผู้ฟังนะคะแล้วก็สับขาก็ตั้งแต่บริเวณข้อเท้าจนถึงเข่าค่ะสับไปกับ10รอบทั้งด้านนอกแล้วก็ด้านในนะคะแล้วก็การบีบเล็บค่ะโดยใช้นิ้วหัวแม่มือกับนิ้วชี้นะคะบีบโคนเล็บนิ้วมืออีกข้างหนึ่งค่ะ นะคะ รอบละ3ครั้งจำนวน5รอบค่ะนะคะทำแบบนี้ค่ะทำไปเรื่อยๆค่ะนั่งว่างๆคุณผู้ฟังก็เอานิ้วชี้ กับนิ้วหัวแม่มือค่ะ บีบตั้งแต่โคนไปปลายนะคะ3รอบ3ครั้งเนี่ยนับเป็น1รอบค่ะ ทำอย่างเงี้ย5รอบแต่ละข้างนะคะ เราก็จะพบว่าการไหลเวียนเลือดเนี่ยมันดีขึ้นค่ะอันนี้คือเทคนิคการ เคาะอันแรกนะคะเทคนิคที่2ค่ะก็คือการนวดคลึงเร็วๆค่ะการนวดคลึงเร็วๆเนี่ย ทำได้โดยนะคะคุณผู้ฟังนะคะวางนิ้วทั้งสองข้างนะคะตรงหว่างคิ้วนะคะ แล้วก็นวดคลึงเร็วๆค่ะ วางนิ้วหว่างคิ้วแล้วก็นวดคลึงเร็วๆค่ะเหมือน การที่จะเกาขึ้นลงขึ้นลงนะคะนะคะ นะคะ ไล่ไปค่ะ ทีละจุดจนถึงปลายคิ้วค่ะ นะคะหลังจากนั้นนะคะก็ ทำใต้ดวงตาด้วยการนวดคลึงเร็วๆใต้ดวงตานะคะซ้ายขวาซ้ายขวาไปขยับไปค่ะ เร็วๆนะคะ แล้วก็กดนิ้วทั้ง4นะคะบริเวณหางตาค่ะแล้วก็นวดคลึงเร็วๆซ้ายขวาเช่นเดียวกัน5ครั้งค่ะ ทำไปจนถึงขมับค่ะ ทำแบบนี้ค่ะคุณผู้ฟังอันนี้คือการนวดนะคะนวดหัวคิ้ว ไปหางคิ้วเร็วๆค่ะ นวด ใต้ตาแล้วก็หางตาไปจนถึงขมับ จำง่ายๆนะคะนี่คือการนวดคลึงค่ะเทคนิคที่2เทคนิคที่3ก็คือการลูบค่ะคุณผู้ฟังนะคะการลูบนะคะทำได้ง่ายๆค่ะโดยที่เราวางใช้นิ้วหัวแม่มือเนี่ยประคองบริเวณใต้คางไว้ค่ะนะคะแล้วก็ใช้นะคะ4นิ้วค่ะ ลูบนะคะจากบริเวณหัวคิ้วอะค่ะ หัวคิ้วไป หางคิ้วนะคะหัวคิ้วไปหางคิ้ว แล้วก็ใต้ตาเช่นเดียวกันค่ะไปหางตาค่ะ5ครั้งค่ะทำแบบนี้นะคะนี่คือเทคนิคที่3คือการลูบค่ะนะคะพอลูบเสร็จแล้วนะคะ คุณผู้ฟังจะใช้เทคนิคอะไรก็ได้นะคะ อันนี้คือมันเป็น7เทคนิคแต่ดิฉันจะบอกทุกทั้ง7เทคนิคแล้วก็เลือกใช้วันละเทคนิคก็ได้ค่ะหรือจะใช้ทั้งหมด7เทคนิคในวันเดียวเลยก็ได้นะคะต่อไปเทคนิคที่4เป็นการกดจุดค่ะ ก็โดยการที่ใช้นิ้วกลางนะคะวนนะคะจาก บริเวณเปลือกตานะคะ เปลือกตาไปจนกึ่งกลางหัวคิ้วแล้วก็กดบริเวณ กึ่งกลางไว้เบาๆค่ะค้างไว้นะคะกึ่งกลางคิ้วนะคะค้างไว้3วินาทีค่ะ ทำเงี้ย3รอบ นะคะ3ครั้ง3รอบ อันนี้คือการกดจุดคือเทคนิคที่4ค่ะสำหรับเทคนิคที่5ก็คือการหายใจค่ะโดยที่เราต้องหายใจเข้าทางจมูกและหายใจออกทางปากนะคะหายใจเข้าลึกๆค่ะ นะซึ่งต้องบอกว่าการหายใจเนี่ยสำคัญค่ะที่จะช่วยให้ เลือดเนี่ยไปเลี้ยงส่วนต่างๆได้ดีขึ้นค่ะและสำคัญเราต้องหายใจออกนะโดยใช้เวลา6วินาทีขึ้นไปค่ะเราก็นับ 1-6 ในใจค่ะคุณผู้ฟังแค่นั้นเองค่ะนะคะอันนี้คือเทคนิคที่5การฝึกการหายใจค่ะหายใจเข้าออกลึกๆยาวๆทางจมูกนะคะแล้วก็เวลาหายใจออกเนี่ยอย่างน้อยใช้เวลา6วินาทีค่ะเทคนิคที่6ก็คือการฝึกสมองค่ะ การฝึกสมองนะคะใช้ยังไงโดยทำยังไงนะคะก็โดยที่ เรานะคะกำหนดเป้าหมายเวลาเรายืนนะคะบนอาจจะเป็นตัวเลขบนปฏิทินหรือตัวอักษรบนโปสเตอร์ก็ได้ค่ะ จากนั้นนะคะให้ยืนตรงตำแหน่งที่เราสามารถมองเห็นเป้าหมายได้ชัดด้วยตาเปล่าค่ะ ถ้ามองเห็นได้ชัดว่าเป็นตัวอะไรก็ให้ถอยออกมาประมาณ 3-5 เซนค่ะ คือเราก็อาจจะเห็นไม่ค่อยเห็นชัดแล้วค่ะนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นค่ะ ก็ถ้าหากเรามองเห็นไม่ชัดก็ถอยแค่1เซนก่อนก็ได้ค่ะ แล้วหลังจากนั้นค่อยๆถอยหลังไปเรื่อยๆค่ะสักวันละประมาณ 1-5 เซนค่ะหมายความว่าเพิ่มระยะในการที่จะฝึกให้เรามองเห็นให้ชัดขึ้นค่ะนะคะ อันนี้ก็คือเป็นเทคนิคที่6ก็คือการฝึกสมองให้มองเห็นชัดขึ้นค่ะเทคนิคสุดท้ายเทคนิคที่7ก็คือการทำสมาธิค่ะก็คือการผ่อนคลายสมองในหนังสือเล่มนี้ผู้เขียนบอกว่าการทำสมาธินะคะแค่ให้เราหลับตาแล้วก็นึกภาพตอนที่เรามีความสุขแล้วก็สนุกนะคะก็เพียงพอแล้วแล้วก็ไม่ได้กำหนดเวลาในการทำสมาธิไว้ค่ะแค่เราทำ1นาที5นาทีก็ได้หรือเวลาในช่วงเวลาที่เราทำงานนะคะเราก็อาจจะผ่อนคลายสายตาด้วยการหลับตานึกถึงภาพที่เรารู้สึกมีความสุขแล้วก็สนุกสัก1นาทีหรือ5นาทีหรือมากกว่านั้นก็แล้วแต่เราเลยค่ะนะคะอันนี้ก็คือการฝึกในการทำสมาธิค่ะซึ่งเราสามารถที่จะทำกี่ครั้งต่อวันก็ได้ค่ะนะคะซึ่งอันนี้ก็คือ7เทคนิคคุณผู้ฟังพอจำได้ใช่ไหมคะ นะเทคนิคแรกคือ ย้อนนิดนึงนะคะการเคาะแล้วก็การสับนะคะเทคนิคที่2การนวดคลึงเร็วๆค่ะเทคนิคที่3การลูบเทคนิคที่4การกดจุดเทคนิคที่5การหายใจเทคนิคที่6การฝึกสมองค่ะและเทคนิคที่7การทำสมาธิ ง่ายๆเลยนะคะคุณผู้ฟังเลือกใช้เทคนิคใดเทคนิคหนึ่งก็ได้ค่ะหรือจะทำทั้งหมดเลยก็ได้ดิฉันว่าทำทั้งหมดก็รู้สึกว่าเอ้ยมันก็ไม่ยากนะคะนอกจากนี้ค่ะส่วนที่เขาเพิ่มเติมมาก็คือการกระโดดพร้อมๆกับการหายใจเข้าลึกๆค่ะสายตาเราก็จะกลับมาดีได้ดังเดิมได้ก็ลองฝึกกระโดดดูแต่สำหรับคนที่มีปัญหาข้อเข่าดิฉันแนะนำว่าก็ อย่ากระโดดโดยกระแทกเข่าเดี๋ยวจะมีปัญหาเข่าเข้ามาเพิ่มอีกนะคะอันนี้การฝึกกระโดดนะคะเขาบอกว่าถ้าเราทำด้วยความรู้สึกสนุกเนี่ยมันจะดีมากๆนะคะแล้วก็ ถ้าเราทดลองฝึกแบบนี้นะคะ สัก3นาทีวันละ3นาทีนะคะมันก็จะทำให้ดวงตาเราสามารถกลับคืนมาได้ดีขึ้นนะคะเพราะว่า การกระโดดและพร้อมกับการหายใจเนี่ยมันจะฝึกให้เรากระตือรือร้นค่ะ แล้วจริงๆสายตาเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับอวัยวะอันหนึ่งก็คือตับค่ะ คุณผู้ฟังนะคะ ซึ่งตับเนี่ยค่ะ เป็นอวัยวะที่เกี่ยวข้องกับสายตา เพราะว่าตับเนี่ยจะเป็นแหล่งนะคะที่ เป็นเก็บเลือดมาที่ดิฉันเคยพูดใน การพูดในตอนที่แล้วเกี่ยวกับเรื่องของระบบเลือด ดังนั้นนะคะถ้าตาผ้ามัวเนี่ยก็อาจจะเกี่ยวข้องกับตับ แล้วก็ถ้าหากเราเพิ่มออกซิเจนในร่างกายโดยการฝึกหายใจนะคะ แล้วก็ปรับบุคลิกภาพอันนี้สำคัญนะคะเพื่อนๆคุณผู้ฟังนะคะ ก็คือถ้าเราสามารถนั่งหลังตรงได้นะคะกระบังลมเราก็จะไม่กดทับอวัยวะภายในนะคะ แล้วเราก็จะสามารถนำออกซิเจนเข้าสู่ปอดได้ดีขึ้น เพราะฉะนั้นนะคะถ้าบุคลิกภาพดีค่ะ ร่างกายก็จะแข็งแรงนะคะ แล้วนอกจากนี้กระเพาะอาหารกับลำไส้นะคะก็จะมีส่วนนะคะที่ช่วยให้ร่างกายเนี่ยสามารถได้ทำงานปกติด้วย ดังนั้นนะคะ เขาบอกให้ฝึกโดยใช้นะคะ วิธีการหายใจออกพร้อมกับใช้ปลายนิ้วทั้งสองข้างกดตำแหน่งที่ห่างจากสะดือประมาณ10เซนก็คือใต้บริเวณใกล้ๆใต้ลิ้นปี่นะคะคุณผู้ฟังนะคะ โดยขยับวนนะคะนวดอย่างเงี้ยค่ะนะคะทวนเข็มรอบสะดือ ขยับวนรอบสะดือตามเข็มนาฬิกาโดยเริ่มจากด้านขวาของสะดือค่ะเมื่อมองจากด้านบนนะคะด้านขวาของสะดือนะคะแล้วก็กด นะคะตำแหน่งเลื่อนตำแหน่งไปเรื่อยๆจน วนนะคะครบรอบนะคะนับเป็น1เซตค่ะการนวดท้องแบบนี้ค่ะจะทำกี่เซตต่อวันก็ได้ค่ะมันจะช่วยให้นะคะ อวัยวะภายในเนี่ยเลือดหมุนเวียนได้ดีขึ้นค่ะอันนี้นะคะก็จะช่วยนะคะซึ่งอันนี้เป็นสำคัญก็จะทำให้เราเนี่ยเรียกว่าลำไส้มันเกี่ยวข้องกับสมองของเราอะค่ะเพราะฉะนั้นนะคะ อยากบอกว่าเวลาเรานวดลำไส้นวดช่องท้องเนี่ยค่ะมันก็เหมือนทำให้ อวัยวะต่างๆทำงานการดูดซึมทำงานได้ดีขึ้นพอทำงานได้ดีขึ้นเนี่ยนะคะสมองเราก็จะดีขึ้นด้วยค่ะคุณผู้ฟังนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะ นอกจากนี้การนอนก็ส่งผลค่ะจะเห็นว่ารูปแบบการใช้ชีวิตนะคะมันก็จะช่วยค่ะให้ร่างกายของเราเนี่ยเรียกว่าดีขึ้นสายตาของเราก็จะดีขึ้นนะคะ ลองบันทึกค่ะคุณผู้ฟังนะคะผู้เขียนแนะนำให้เราบันทึกให้ละเอียดว่าตอนนี้สภาพร่างกายเราเป็นอย่างไรเช่นขึ้นบันไดแล้วเหนื่อยหรือเปล่าหายใจได้ไม่ลึกนะคะอุจจาระและปัสสาวะเป็นอย่างไรมีอาการอ่อนล้าของตาอาการปวดไหล่ปวดหัวตื่นแล้วงัวเงียไอคัดจมูกได้ยินไม่ชัดนะคะ เหงือกบวมกลืนอาหารลำบากปวดน่องหนาวง่ายหรือเปล่านะคะแล้วก็ทำตารางเขียนอาการลงไปเท่าที่จะนึกได้นะคะเวลามีอาการก็ลองทำเครื่องหมายลงไปค่ะซึ่งอันนี้ค่ะมันก็จะทราบ ทำให้เราทราบว่าตอนนี้ร่างกายเราเป็นยังไง ดังนั้นนะคะ มาดูแลร่างกายเรานะคะ แล้วก็สังเกตเรานะคะ จริงๆเมื่อเราดูแลร่างกายเรานะคะ เวลาที่เราดูแลเรื่องสายตา พอสายตาดีสมองก็จะดีตามไปด้วย การที่เรามองเห็นนะคะ มันจะทำให้เรามีความสุข สังเกตไหมคะ คุณผู้ฟัง ถ้าสายตาดีเราก็จะได้รับข้อมูลที่ ชัดเจนแจ่มแจ้งนะคะ เวลาเรามองเห็นสิ่งต่างๆเนี่ยค่ะ เช่นเรามองเห็น คนคนนี้ว่า คนนี้ดู หน้าตาดีน่ารักนะคะ หรือเห็นวิวทิวทัศน์ต่างๆเนี่ยค่ะ เราก็จะรู้สึกว่า โลกนี้มันดูดีขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วค่ะ สายตาพอสายตาดีร่างกายเนี่ยเราก็จะกลับมาดีได้เองด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นดวงตาจะช่วยให้เราเห็นวันเวลาผ่านไปค่ะ ตาจะทำให้เรารู้เวลาได้ เพราะเมื่อเราเห็นดวงอาทิตย์ขึ้นเนี่ยเราก็จะรู้ว่าเช้าใช่ไหมคะ เมื่อเห็นดวงอาทิตย์ตกนะคะ เราก็จะรับรู้ว่าตอนนี้เย็นแล้วนะคะ เราเมื่อเห็นเด็กเล็กหรือทารกเนี่ยเราก็ยิ้มออกมาแล้วรู้สึกมีความสุขค่ะ แต่ตอนที่เราได้เห็นน้ำตาเราก็จะรู้สึก ผิดนะคะ หรือเมื่อเราได้เห็นรอยยิ้มเราก็จะรู้สึกปลาบปลื้มใจค่ะ ดังนั้นนะคะ เมื่อเราเห็นสิ่งต่างๆ เช่นเห็นรอยเหี่ยวย่นบนใบหน้านะคะ เราก็จะรู้สึกถึงว่าอายุขัยเราเริ่มเปลี่ยนไปแล้วนะคะ แล้วเราก็เริ่มรับรู้เวลา แล้วก็จดจำเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในแต่ละวันเกิดขึ้นในแต่ละช่วงไว้ในสมองค่ะ ซึ่งบางครั้งนะคะ เราเองอาจจะมีเสี้ยววินาทีที่เห็นใครบางคน แล้วรู้สึกว่าเอ้ยนี่แหละเจ้าสาวของผมหรือว่านี่แหละสามีของฉัน ซึ่งอันนี้ค่ะก็มาจากดวงตานั่นเอง หรือว่าบางทีเราก็อาจจะเกิดแนวคิดที่จะสร้างสินค้าใหม่ๆเพลงใหม่ๆนะคะ มากมายเต็มไปหมด การมองเห็นสิ่งต่างๆได้ชัดเนี่ยค่ะ ก็สามารถเปลี่ยนชีวิตเราได้ค่ะ แล้วก็ก่อให้เกิดความฝันแล้วก็ความหวังขึ้นมาอีกนะคะ เราอาจจะสงสัยว่าแค่ใน1นาทีจะทำอะไรได้ ก่อนอื่นนะคะ ผู้เขียนแนะนำว่าให้เราลองบีบจมูกของตัวเองแล้วกั้นหายใจสัก1นาที เราคงจะรู้สึกว่าช่วงเวลา1นาทีนั้นยาวนานมากใช่ไหมคะ แล้วก็เราจะรู้สึกถึงความสำคัญของแต่ละวินาทีได้ ดังนั้นนะคะ เรามาใช้แต่ละวินาทีที่มีค่าเหล่านั้นเพื่อพัฒนาสายตาของตัวเองดีกว่าค่ะ มาดูแลรักษาดวงตา ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้เรามองเห็นไป อีก100ปีกันเถอะค่ะ อันนี้ดิฉันชอบนะคะ เพราะว่าดิฉันเองเนี่ยอยากบอกว่า สิ่งหนึ่งนะคะ ดิฉันจะมีภาพฝันของตัวเองอะค่ะ แปะไว้ ในห้องทำงานในห้องต่างๆนะคะ แล้วก็ดิฉันเวลามองเห็นภาพเหล่านี้ค่ะ ดิฉันจะรู้สึกว่ามันเป็นความรู้สึกที่ทำให้เราอยากตื่นขึ้นมาในทุกๆวันนะคะ ดังนั้นดวงตาเป็นสิ่งสำคัญค่ะ ลองใช้เวลาแค่1นาทีในการปรับปรุงดวงตา แล้วก็มีชีวิตอยู่อย่างยืนยาวนานกันเถอะค่ะนะคะ อันนี้คือหนังสือแค่วันละ1นาทีเปลี่ยนสายตาที่แย่ให้กลับมาเป็นเยี่ยมได้ค่ะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ สำหรับการรับฟังและติดตามของคุณผู้ฟังค่ะ ก็คิดว่าข้อมูลที่เรานำมาก็จะเป็นประโยชน์ให้กับคุณผู้ฟังไม่บ้างไม่มากก็น้อยนะคะ แล้วก็เราก็คงมีโอกาสได้ทำเช่นนี้นะคะ เป็นประจำสม่ำเสมอเท่าที่ร่างกายจะอำนวยนะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ พบกันใหม่ในโอกาสต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ